ช่วงคนไทยไม่ทิ้งกัน
สำหรับเรื่องการวางศิลาฤกษ์นั้น การสร้างพระธาตุเจดีย์เริ่มจากประเด็นที่ว่าหลวงพ่อได้มีโอกาสได้สร้างพระธาตุเจดีย์ไว้ที่วัดห้วยปะกั้งขนาดบิ๊กไซส์สูง สี่สิบเก้า เมตร ความกว้าง สามสิบสอง เมตร เมื่อเห็นว่าเราสร้างแล้ววัดอื่นๆก็คงอยากสร้างพระธาตุเจดีย์บ้าง จึงดำริคิดจะสร้างถวายไว้กับพุทธศาสนาเก้าดวง ก็เริ่มต้นสร้างทีละหนึ่งดวง สองดวง สามดวง ห้าดวง เก้าดวง เมื่อเก้าดวงเสร็จแล้วก็มีคนมาขออีก วัดต่างๆก็มาขออีกว่าขอสร้างขึ้นในวัดนี้วัดนี้วัดนี้ สร้างไปเรื่อยๆ ตอนนี้น่าจะได้เจ็ดร้อยกว่าดวง ทำไมจึงต้องสร้างพระธาตุเจดีย์ บอกว่าประวัติศาสตร์สำคัญในการสืบทอดพระพุทธศาสนานั้น หลายที่ใช้เจดีย์ ใช้พระธาตุเจดีย์เนี่ยเป็นหลักฐานในการสืบประวัติศาสตร์ว่าเคยมีการสร้างวัดขึ้นในที่นั้นๆ สำหรับปีนี้การสร้างพระธาตุเจดีย์นอกจากวันมีวันที่ ยี่สิบสอง แล้วไซส์ สิบเอ็ด ดวง แล้วก็จะขึ้นไปแม่ฮ่องสอนแม่เสลียง ซึ่งเป็นชายขอบแผ่นของแผ่น แผ่นดินไทย ก็จะไปสร้างอีก สิบสี่ ดวงในวันที่ ยี่สิบหก สำหรับใครอยู่ใกล้เคียงในจังหวัดแม่ฮ่องสอนหรือในพื้นที่ดังกล่าว ที่ได้รับทราบว่าหลวงพ่อจะไปสร้างพระธาตุเจดีย์ขอเชิญร่วมบุญด้วยกันเพื่อการสืบทอดพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืนยาวนานกว่า ห้าพัน ปี
ร่วมสนับสนุนโดย บริษัท ส.ขอนแก่นฟู้ด จำกัด มหาชน